โอเคครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาลองฟาร์มเขาฟ้า หนึ่งศูนย์ห้า ดันรอบเวลหนึ่งร้อยห้านะครับผมสักห้ารอบกันดู เพราะว่าถ้าคนที่ลง เออเนี่ยดันแปดห้าขาวน้ำเงินเนี่ย ถ้าลงบ่อยๆอ่ะมันจะมีโอกาส drop ได้เขาฟ้ามา แต่อาโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันด้วยว่าเวลาลงดันเขาฟ้าเนี่ยมันมีวิธีการเดินยังไงเพราะว่า ในดันอ่ะมันก็มีการ เปลี่ยนเส้นทางเดินเหมือนกับดันแปดห้า ที่ปรับใหม่นะครับผม ก็ ประมาณนี้ โอเคอันนี้เรียกเขาฟ้าเพราะเขามันสีฟ้าเนาะ แต่อันเนี้ยบางคน มีคนเรียกเขาน้ำเงินแต่เขาเป็นสีเทาไอ้สีน้ำเงินคือเพชรที่อยู่ตรงกลาง โอเคช่างมัน ถือว่านั่นแหละ ไป ซึ่งไอ้ดันหนึ่งร้อยห้าเนี่ย มันก็ของของที่มีราคาก็คือเออแหวนบอส หนึ่งร้อยห้า นะครับผม แหวนคิเลียนนั่นแหละ โอเคชุดแรกตีหมดปุ๊บ มาตีตรงนี้พอชุดใหม่เกิดก็ย้ายมาตรงนี้ อ่า พอตีไปสักพัก มันจะมีบอส ถือค้อน เกิดมายังไม่เกิดอ่านี่เกิดแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เล่นงานที่ตัวนี้ จะแปลงแบทหนึ่ง เอ้ยแบทหนึ่งไม่แปลง จะแปลงแบทสองหรือว่าแบทสาม ก็ได้สำหรับเบเดอร์นะครับผมเพราะว่าเรา คือมันไม่ต้องตีมอนให้ครบทุกตัว เช่นนี่ตัวนู้น เนี่ย นี่นี่นี่ตัวที่ มีคำพูดขึ้นบนหัวเนี่ยเราก็มาโฟกัสที่ตัวนี้ได้เลย ก็ตีกล่องปุ๊บเสร็จแล้วก็ไปต่อ ของในดันก็เป็นของระดับออสเมียมนะครับผม ก็ top หรือไม่ top อันนี้ยังไม่เคยได้แบบ ของที่มีราคาเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็เป็นหินแดงกับ เออแหวนบอสนะครับผมบอสตัวท้าย แต่ว่าตอนไอตัวบอสตัวท้ายที่ผมได้ ผมก็ไม่ได้จากเวอร์ชันนี้นะผมได้ก่อนก่อนเวอร์ชันนี้ละ ถามว่าแตกต่างกับแปดห้าคือมันมันช้ากว่า ช้ากว่าเลย ผมใช้เวลาลง ประมาณ ประมาณแปดนาที นะครับผม มี buff แล้วก็กดๆเลยตรงนี้เพราะว่า เราได้ทำ damage ตีตลอดอยู่แล้ว บอสโผล่มาก็จัดการบอสเลย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมี quest อะไรที่แบบซ่อนอยู่อีกหรือเปล่านะ เพราะว่า ผมก็ ไม่ได้คุย ไม่ได้คุย quest ที่ไหนเลย เดินหน้าบู๊อย่างเดียว ตัวนี้เกิดก็จัดการไอตัวเงาเงานี่ สำหรับคนที่แบบเล่นอาชีพบางๆ แล้วแบบ ของยังไม่ได้ทำมาเยอะ ยังไงตรงนี้อันตรายนะครับผม เพราะว่ามอนอ่ะมันอยู่ระยะไกล มันไม่รวมกลุ่มบางทีเราจะแบบ คิดว่าตีดูดเลือดอะไรเงี้ย มันไม่ได้ บางทีเราต้องเคลียร์มันบ้าง นะครับ สำหรับด่านนี้ของใหญ่ที่หวังก็ต้องเป็นหวังแหวนแหวนบอสอย่างเดียว เพราะว่าไอเทมอื่นที่แบบมีราคาผมก็ยังไม่เคยได้ จากดันนี้นะครับผม ส่วนใหญ่ก็เป็นแหวนบอส ทีนี้มันก็จะทำให้การลงวนแบบหลายๆรอบอะ ก็มันก็ แล้วแต่คน บางคนก็แบบเอออยากได้ของใหญ่ๆ ก็มา หมั่นลง เพราะว่าดันมันถูก ดันมันก็ไม่แพงมาก ก็ได้ หรือว่าบางคนไม่ได้หวังหวังของใหญ่เน้นทำรอบแบบลง รัวๆ ก็ ก็ไปลงแปดห้าก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่คนเลย สายเวทก็จะ ได้เปรียบกว่าหน่อย ถ้าหากว่าเป็นสายเวทที่ตีแรงๆ เพราะว่า เราไม่ต้องขยับตัวบ่อย พอเราไม่ขยับตัวบ่อยเนี่ย damage ที่เราทำ เราทำได้ต่อเนื่อง คือเรา ยืนอยู่ แล้วเราก็ไม่ต้องขยับตัวเพื่อที่มาตีมอน เราตีมอนได้เลยจากตำแหน่งที่เรายืนอยู่ ถ้าเราไม่โดน damage แบบ แรงถึงขั้นตาย ก็ดันเนี้ยก็น่าลงนะครับ สำหรับสายเวทที่แบบ ยืนไหว มีระยะยืนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นสายดาบ ก็จะใช้เวลานิดนึง เพราะว่าต้องขยับตัวบ่อย แดงมาสองเม็ด ก็ประมาณ หกแสน ตอนนี้ก็หกแสนแล้ว ค่าดันมันประมาณสามแสนนะครับ ถ้าได้แดงมาสักสามเม็ดก็ถือว่าโอเคละ แต่ก็อีกนั่นแหละ เพราะว่าดันอื่นมันใช้เวลาน้อยกว่านี้ การทำรอบการอะไรเงี้ย อย่างแปดห้ามันก็มีสิทธิ์ลุ้นแหวนแปดห้า มีลุ้น เอ่อ Mercenary ที่เป็นทหารในดันแปดห้าเอาไว้ใส่คอลเลกชันอะไรเงี้ย ก็ยังมีคน ซื้ออยู่ ถ้ามัน drop ก็ อย่างน้อยก็ได้ เอ็ม หนึ่งแล้ว อ่า เนี่ยผมผ่านไป หก นาทีแล้ว ดูจาก เอ่อ ที่บันทึกวิดีโอ เนี่ยได้แค่นี้เอง ก็บางทีก็ต้องรอลุ้นของใหญ่ อ่า พอเกิดแล้วปุ๊บเราย้าย ย้ายที่ตีเลยครับ แค่นี้เลย อ่า พอเกิดปุ๊บกลุ่มใหม่เกิดก็ย้าย ย้ายที่ตีไปตีกลุ่มใหม่เลย อ่า พออันนี้พอบอสเกิดก็โฟกัสบอสเลย แล้วก็ไปต่อ ผมแปลงรัวๆเลยเพราะว่า ยังไงเรามี คือดันปั๊ม คือถ้าลงดันเนี้ย แล้วเราใช้เกรดเยอะ แล้วเกรดมันพอจบดันเกรดมันไม่เต็มอ่ะ เราก็ซื้อดันแปดห้าไว้ เพราะว่าดันแปดห้ามันเต็มที่ก็ใช้ประมาณเกรดสองเกรด แล้วก็ พอจบดันมันก็จะรี รี รีเกรดให้เรา ทำให้เราแบบไม่ต้อง คือลงวนสลับแบบนี้ได้เลย ใครมีเวลาก็ลงวนอยู่สองดันนี้ เพราะว่าบางทีแบบเบื่อเบื่อ เอาบางคนลงร้อยห้า ลงดันนี้เบื่อ ก็สลับไป แปดห้าบ้าง อีกอย่างหนึ่งคือมอนมันไม่ค่อยมารวมกลุ่มเท่าไหร่ มอนมันดูเออเออเออ เนี่ย พอเรามาปุ๊บไอ้นู่นไอ้ตัวนู้นก็จะไม่ค่อยมา อ่ามาแล้ว ถ้ามันรวมกลุ่มกัน แต่ถ้าเป็นสายเวทอะบางทีมันไม่ต้องรอ ให้ใครมารวมไง มันก็โจมตีได้เลย แต่ว่าอาจจะต้องทำของมากกว่าสายดาบ สักนิดหนึ่ง เนี่ย อย่างตรงเนี้ย ถ้าเป็นสายดาบ เอ้ย ถ้าเป็นสายเวทบางทีอาจจะยืนลำบาก อาจจะต้องมานั่งเคลียร์กัน ก็จะใช้เวลาเยอะหน่อย แต่เดี๋ยวนี้ผมว่ามันก็ ง่าย เพราะว่ามันมี เอ่อ เกาะกงได้ สายเวทที่แบบ เลเวลไม่สูง ก็อย่างน้อยก็น่าจะยืนพื้นกัน ร้อยแปดสิบ แล้วล่ะ ร้อยแปดสิบ กับ ใช้ ใช้ของแจก จะมีชุดพวก เรดออสเมียม อะไรพวกนี้แจกที่ ที่ quest ประมาณเวลร้อยถึงร้อยสิบประมาณนี้ครับ ผมว่าก็น่าจะมาใช้ลงดันนี้พอเก็บเงินได้อยู่ อ้าว ไม่ยิงกล่องอีกลูกพี่ โอเค บาย แค่นี้ครับประมาณนี้ แปลงแวดสามก็ได้ จะได้ตีกระจาย เนี่ย อย่างตรงนี้ปุ๊บผมต้องแดด แต่ถ้าเป็นวิ อาจจะตีถึงเลย หรือว่าถ้าเป็นนูกับปืน อ่า ก็ ยิ่งไม่ต้องขยับเข้าไปใหญ่ ผมว่านูเนี่ยยิงถึงแน่นอน เนี่ย อย่างตรงเนี้ย ถ้าเป็นวิปุ๊บตัวนี้ตายก็ตีตัวนี้ต่อได้เลยไม่ต้องขยับ เนี่ย ผมต้องขยับสองครั้ง ขยับสองครั้ง damage ก็หายไปเยอะนะ สำหรับ คือมันมันนิดๆหน่อยๆครับผมมันจุดละนิดละหน่อยเนี่ย อย่างตรงเนี้ย ถ้าเป็นสายเวทก็ยืนตรงนี้แล้วก็ถ้าตีถึงก็ สบายเลย ไม่ต้องขยับเยอะ แล้วยิ่งต้องขยับไปตีกล่องอีก เนี่ย ผมเสียเวลาจุดละสองวิสองวิ ประมาณ แล้วก็มันต้องหาบอสด้วย อย่างบางทีแบบ แปลงแบทสองที่เป็นเล็บกรงเล็บ ก็ต้องใช้เวลา กดหาบอสอีก ถ้าเป็นอาชีพเอาสายที่แบบตีหมู่ก็ไม่ต้องกดอย่างปืนเนี้ยที่ยิงแบทสองเป็นกลุ่ม ก็ไม่ต้องเสียเวลากด แต่ถ้าเป็นนูแบทสองต้องกดเพราะว่านูแบทสองเป็นเป้าหมายเดียวแต่ส่วนใหญ่นูก็ น่าจะแปลงแบทสามกันอยู่แล้วเนาะถ้าหากไม่ได้ หวังผลเรื่องระยะยิงแบบ บอสเออดันปีกที่แบบเออยิงไกลแล้วอันนั้นได้เปรียบเอออันนั้นอะค่อยแปลงแบทสอง แต่ถ้าแบทสาม ถ้าดันทั่วไปที่แบบยังไงตัวเองก็แบบไม่ตายอยู่แล้ว ก็กดแบทแบทสามเลย เพราะว่ามันยิงเป็นหมู่ แต่แต่ละอาชีพอะ การกระจายของ damage ที่ทำเป็นคือระยะ ความกว้างของแบทสามแต่ละอาชีพอะไม่เท่ากันนะครับ หรือว่าแค่แบบ A B อะไรเงี้ยวงมันวงดาวงความเสียหายมันก็มันก็สร้างไม่เหมือนกันอีก อันนี้ ถ้าใครเล่นอาชีพไหน น่าจะ ผมว่าน่าจะคุ้นกับ ระยะ ที่ที่อาชีพตัวเองที่ทำได้อยู่แล้วนะครับผม ก็หาเหลี่ยม หามุม หามุมดู เกิดยังอ่าเกิดแล้ว เกิดแล้วย้ายกลุ่ม เกิดแล้วย้ายกลุ่ม ส่วนไอเทมอื่นๆอ่ะ อืม ผมก็ยังไม่เคยได้จากดันนี้แบบ แบบหวังผลได้อ่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นหินมากกว่า เพราะถ้าวัดเรื่องหินอ่ะ เออ ดัน ดันแปดห้าหินมันก็ drop เยอะเหมือนกัน แล้วก็ระยะเวลาสั้นกว่า ในการลงดันอ่ะ เนี่ย คลิกไม่โดนก็ เสียเวลาไปอีก เนี่ย ยิ่งตรงนี้นะ ถ้าเป็นสายเวทนะ บางทีแบบ ตีทีนึงอะเนี่ย ไม่ต้องขยับ เอา เกิดอะไรขึ้น เนี่ย อย่างกลุ่มเนี้ย โห ถ้าเป็น สายเวทนะ ผมว่า หัวทีนึงนี่ตรงเนี้ยได้เลย แล้วก็ปึ๊บเนี่ย ไม่ต้องขยับแบบนี้ ตีอีกทีนึงก็ถึงเลย ไม่รู้ว่าระหว่างการลากมันกับ การตัดแบบตีตีไปเลย ค่อยๆเก็บอันไหนมันจะ เสียเวลาน้อยกว่ากัน ของชิ้นไหนที่แบบมันมีราคา ให้เราแยก ให้เรากด แยกไปไว้อีกหน้าหนึ่งเลย เพราะว่า ทำไมเราต้องแยก เพราะหนึ่ง ถ้าคนไม่ย่อยของ ก็จะได้ทิ้งของง่ายขึ้น เนี่ย โยนทิ้งหมดเลย ถ้าคนที่ไม่ย่อยของ อ่า แต่สำหรับผมที่ เป็นคนย่อย ผมก็จะได้กดย่อยรัวไปเลย ไม่ต้องระวังว่าย่อยของผิด ซึ่งการจัดของอ่ะ มันเสียเวลาแหละ บางคนไม่จัดของ เนี่ย อย่างผมจัดไว้ เออ มันก็ เป็นระเบียบเวลาหาของมันง่าย อันนี้ก็แล้วแต่คน บางคนเขาไม่จัด ก็แล้วแต่ ไม่มีผิดมีถูกหรอก ว่าต้องจัด แต่ว่าถ้าจัดมันก็ เวลาเราจัดการมัน มันหาของหรืออะไรเงี้ย มันเสียเวลาน้อยกว่า เนี่ยอย่างปุ๊บผมก็กดปุ่มชิป แล้วก็คลิกซ้ายมันก็จะย้ายไปอีกหน้าหนึ่ง อ่าทีนี้ผมก็มีแต่ของที่แบบ มันต้องย่อย อาจอยู่ในหน้าเดียวกันมันก็ไม่ต้องสลับหน้าไปหน้ามา แล้วก็ไม่ต้องเอาเอาโกดพีทเอาไปย่อย ของ ที่จะเอาไว้ขายเอา ย่อยไปแล้วแล้ว ประเด็นคือย่อยไปแล้วมันมันเอาคืนไม่ได้ไง เนี่ยอย่างพวกเนี้ยอ่าเนี่ย หัววอคีดาเมจเออผมก็คิดว่าเออมันน่าจะมีราคาเว้ยผมก็แยกมาไว้หน้านี้ อย่างอันนี้ไม่น่ามีราคาเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น เรทแปด ของชิว เพราะชิวเรทเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็เอามาแยกไว้ จะได้ไม่กดผิดมีราคาหรือไม่มีราคาเราจะไปดูอีกทีก็เอาว่าไป ดันจงดันเจียนก็ย้ายมาหน้านี้อีกหน้าหนึ่งแบ่งไปเลย เวลาเราดู เอ้าดันเจียนหมดยัง เราก็ต้องไปนั่งหา หรือว่า ถ้าเราไม่หาเรา อยู่หน้าดันแล้วกดเข้าไปอ้าวมันหมด อย่างเงี้ยก็ จะได้คือมันจะง่ายขึ้น สำหรับผมนะครับคนอื่นไม่รู้ เนี่ยผมก็แยกแบ่งไว้ประมาณนี้ ตรงนี้ เออ ยังพูด วิธีผ่านดัน ไม่จบไม่ถึงช่วงท้ายสักที มีอะไรต่ออะไรมา คั่นไปหมด เดี๋ยว รอบหน้ารอบหน้า เดี๋ยวละโอเค โอเคครับวิธีผ่านดันหนึ่งร้อยห้า หลังจากที่เข้ามาในดันแล้วเจอ มอนกลุ่มนี้ก็จัดการพอมีมอนกลุ่มใหม่เกิด ให้เราจัดการ มอนกลุ่มใหม่ต่อ พอจัดการกลุ่ม พอจัดการหมดปุ๊บ บอสก็จะโผล่มา ก็จัดการบอสต่อได้เลย เสร็จแล้วประตูต่อไปก็จะเปิด เข้าประตูต่อไปแล้วก็หาบอสตัวที่มี กล่องคำพูดขึ้นด้านบนนะครับผมจัดการบอสตัวนี้ และประตูต่อไปก็เปิด ตีกล่องนะครับ ตีกล่องด้วยนะ อย่าลืมตีกล่อง แล้วก็ประตูต่อไปเปิด พอมาตรงนี้ เคลียร์มอน ทุกตัวนะครับ ในห้องนี้นะ เคลียร์ให้หมดเลย ฆ่ามอนทุกตัวในห้องนี้ให้หมด ปึ๊บ เสร็จแล้วจะมีมอนเกิดใหม่ชุดหนึ่งก็ จัดการ มอนที่ชุดใหม่ที่เกิดมาให้หมด เสร็จแล้วก็จะมีบอสโผล่มา ก็จัดการบอสตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีกล่อง drop มา ตีกล่องแล้วก็ไปต่อ เข้าประตูวาร์ปครับ ตรงนี้ให้รอพักหนึ่ง ถ้ามีเวลาเคลียร์พวกนี้ไปก่อนก็ได้ครับ สำหรับคนที่จะยืนไม่ไหว แล้วก็โฟกัส เล็งจัดการที่บอสตัวเนี้ยที่มันตัวใสๆที่โผล่มา จัดการเฉพาะตัวพวกนี้เลย พอจัดการตัวสามตัวนี้หมดจะมีกล่อง แล้วก็มีบอสตัวใหม่เกิดมาอีกตัวหนึ่ง ก็โจมตีบอสตัวใสๆที่เกิดมาเมื่อกี้นี้ แล้วก็ตีกล่อง ประตูต่อไปเปิด ก็ไปตามทางต่อไป ตรงนี้ผ่านไปได้เลยครับ พอมาห้องอีกห้องหนึ่งก็ โจมตีเฉพาะ มอนที่มี คำพูดสีแดงขึ้นบนหัว แล้วอันนี้คือบอส บอสก็จะโผล่มา ก็จัดการบอส แล้วก็ตีกล่อง แล้วก็เข้าไปประตูต่อไป จัดการ monster สามตัวที่มีกล่องคำพูดขึ้นอยู่ด้านบนหัวนะครับ จัดการพวกนี้ให้หมด แล้วก็ รอแป๊บหนึ่งอ่ะ บอสก็จะเกิดมา พอบอสเกิดก็เหมือนเดิมครับ โจมตี ฆ่าบอสตัวที่เกิดมาปุ๊บ แล้วก็ เข้าประตูวาร์ป ห้องนี้ที่เข้ามาก็มีบอสเกิดอยู่แล้วหนึ่งตัวครับ จัดการบอสตัวนี้ได้เลย กล่องของบอสตัวนี้จะกระเถิบมานิดนึง อย่าลืมตีนะครับ แล้วก็แดดไปต่อ ทางมันเป็นทางบังคับอยู่แล้วครับ แล้วก็มาถึงบอสห้องสุดท้ายละ จัดการตัวที่มีคำพูดขึ้นมาก่อน พอตัวนี้ตายก็ให้ เล็งโจมตีที่ตัวกลาง ที่เป็นตัวจริงนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวอื่นจะหายไปเอง แล้วก็อันนี้คือบอสตัวจริงตัวสุดท้ายที่จะเกิดมา เป็นบอสตัวสุดท้ายของดันเจียนนี้ด้วย สำหรับดันนี้ก็มีจุดอื่นที่คุย ได้แต่ว่าผมไม่เคยลองคุยนะครับ ก็หลักๆคือผมก็จะ วิ่งตรงมาเพื่อจัดการบอสตัวสุดท้ายนี้หาแหวน หนึ่งร้อยห้า ไม่ตก โอเค แล้วก็เข้าวาร์ปตรงนี้ก็เป็นการจบดัน เรียบร้อยครับ สำหรับการลงดัน หนึ่งร้อยห้า โอเค เรียบร้อย แล้วทำไมชุดใหม่ไม่เกิด เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ถ้ารู้ตัวจริงเราก็น่าจะทำเวลาได้เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับผม แต่ว่า มันจะเร็วขึ้นอีกนิดนึงอะ สักสอง สามวิได้ไหม แล้วทำไมนี้มันไม่เกิดล่ะ เออเกิดละ เกิดแล้วก็ลุยเลย เหลืออีกกี่รอบเนี่ย อ้าว นี่รอบท้ายแล้วแฮะ โอเค รอบสุดท้าย เมื่อกี้มีคุมไฟเตอร์ตกมา ก็มันก็ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่แล้วครับ <laughs> คุมไฟเตอร์ ส่วนใหญ่ก็ไว้ยัดคอลเลกชันกัน ถ้าไม่ยัดคอลเลกชันก็เอาไปย่อย น่าจะได้ G เวล แต่ผมไม่รู้ว่าน่าจะ G เวล เวลห้ามั้งฮะ โอเค ไปกันต่อ ตัวนู้นเอาไว้ท้ายสุด เพราะว่าเดี๋ยวพอเราฆ่าไอ้ตัว ริมนู้นแล้ว ยังไงบอส มอน มอนชุดใหม่มันจะเกิดแถวนี้พอดี ก็เก็บไว้ตัวสุดท้ายได้ไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมา โอเค เกิดแล้ว ถ้าพวกนี้วิ่งมามันก็ลดเวลาที่เราจะต้องวิ่งไปหามันเองได้ บอสเกิดก็จัดการได้เลย บัฟเลยเพราะว่ายังไง เราก็ต้องยืนรอมันเกิดอยู่แล้ว อืมมีราคา ไม่ใช่มีราคาหรอกดูแล้วน่าจะมีคนซื้ออ่ะแล้วก็ย้ายไปหน้านู้น แปลงรัวๆไปเลย เออดันนี้ถ้าแปลงรัวๆจบดันน่าจะประมาณสามเกต ประมาณนี้ครับ อืมนี่บอสตัวนี้ก็จะเกิด ไปต่อ ดันนี้ drop ของแบบ ใครที่แบบหา ไบออฟไปยัดคอลเลกชันอะไรเงี้ยดันนี้ก็ ย่อยของพวกออสเมียมได้ไบออฟไฮก็ไปยัด คอลเลกชันได้ บอสเกิดใหม่ก็จัดการ เสร็จแล้วก็ไปต่อ สามตัวนี้ สมัยแบบ patch ก่อนๆโน้นอ่ะ โอ้โหไอการที่จะมาลงดันร้อยห้าเนี่ยโอ้ยยากมากนะครับผม ต้องมากันแบบหลายคนมากแล้วดันทางเอ่อ ที่เป็น patch เก่าก่อนที่จะเปลี่ยนทางเดินโอ้โหยากกว่านี้แบบ ทางเดินซับซ้อนมอนก็เยอะ แล้วตีแรงอีกต่างหาก เรียกว่าเมื่อก่อนใครที่ ทำ quest เลื่อนขั้นตัวละครเวลร้อยสี่สิบได้โอ้ยแสดงว่าเป็น คนที่ ใช้ได้เลยล่ะสมัยก่อน เพราะว่ามันยากมากต้องมาฆ่าไอ้ ไอ้ตัวเมื่อกี้ดูลาฮานเดดไนท์อะไรเงี้ย โหแบบ แล้วมอนเยอะกว่านี้มาก แล้วก็แรงด้วย เรียกว่า เป็นอีกดันที่ เอาเรื่องเลย แต่ตอนนี้ก็ พอแพทมันอัพขึ้นแล้วมันก็ <laughs> กลายมาเป็นดัน ทั่วๆไปละ ไม่ได้ยากขนาดนั้น เราสุดท้ายแล้วขอแหวนหน่อยจ้า ให้เขารู้หน่อยจ้าว่ามันมีจริงจ้า รอบสุดท้ายแล้วยัดบัฟให้หมดเลย รอบสุดท้ายที่อัดคลิปนะครับ <laughs> เดี๋ยวไป แวะไปลง ดันอื่นต่อ ฮึบ แทนแทน เกลือจ้า ว่าไม่ถึง โอเค โอเคครับ วันนี้มาลองลง ร้อยห้าให้ดู เพื่อเป็นตัวเลือกบางคนแบบ อืม ร้อยห้าลงดีไม่น่าอะไรอย่างงี้ ก็น่าจะได้คำตอบได้อะไรหลายๆอย่างกันรวมถึงวิธีผ่านด้วย โอเคครับ สำหรับ วันนี้ก็ประมาณนี้ นะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ สวัสดีครับ